เจ้าภาพไม่ยอมจ่ายค่าตัว หนุ่มออแกไนเซอร์ ลั่นฟ้องเอาเอง จากรายงานสื่อพบว่าในวันที่ 27 สิงหาคม 2565 ออแกไนเซอร์รับจัดงานต่างๆ ได้เข้ามาร้องสื่อหลังรับจัดงานอุปสมบทณสถานที่แห่งหนึ่งในจังหวัดนครนายก โดยนายปิยณัฐ หุ่นทรัพย์ ออแกไนเซอร์รับงานในวันที่ 29 กรกฎาคมที่ผ่านมา เป็นเงินจำนวนทั้งสิ้น 17,000 บาท พร้อมทั้งให้เจ้าของงานมัดจำไว้ 5,000 บาทก่อนวันงาน ปรากฏว่าเมื่อถึงวันจ่ายที่เหลือ เจ้าภาพไม่ยอมจ่าย อ้างว่าไม่ชอบฉากที่ใช้สำหรับถ่ายรูป ทางนายปิยณัฐได้ถามว่าไม่ชอบหรือไม่ถูกใจ ทำไมไม่บอกให้แก้ตั้งแต่ก่อนเริ่มงาน เพราะเจ้าภาพก็เห็นการทำงานอยู่ตลอดเวลา หลังจากที่พยายามทวงถามค่าจ้างที่เหลืออยู่หลายครั้ง ก็ถูกบ่ายเบี่ยงมาโดยตลอด จนเจ้าตัวได้นำเรื่องนี้ไปให้ทางเพจเรื่องจริงนครนายกนำเรื่องราวที่เกิดขึ้นมาลง จนเจ้าภาพดังกล่าวได้โทรเข้ามา พร้อมนัดให้รับเงินในช่วงกลางคืน พอไปถึงหน้าบ้านเจ้าภาพไม่ยอมออกมา แถมยังมีโทรกันแจ้งตำรวจว่ามีคนบุกรุกบ้าน นายปิยณัฐจึงเปิดหลักฐานการนัดหมายในแชทข้อความให้เจ้าหน้าที่ดู เพื่อไว้เป็นหลักฐาน ถ้าหากเจ้าของบ้านแจ้งความเรื่องบุกรุก